สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง เส้นทางเรือแปะ เส้นทางของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพร้อมสสในกลุ่ม 20 คน ขอให้พรรคขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ เพื่อย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ที่เตรียมไว้ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนแสดงความกังวลว่าเสียงสนับสนุนรัฐบาลเหลืออยู่เท่าไหร่ กันแน่ ขณะที่รัฐบาลยังมั่นใจว่า จะยังประคองสถานการณ์รัฐบาลไปได้อีกสักระยะหนึ่ง ด้วยการดึงสสฝ่ายค้านมาสนับสนุนซึ่งไม่ง่ายนัก เพราะเป็นปีสุดท้ายของรัฐบาล การเลือกตั้งใกล้เข้ามาสสที่จะเข้ามาสนับสนุนอาจเกรงเกิดผลกระทบในการเลือกตั้ง ขณะที่แกนนำฝ่ายค้านเห็นว่ารัฐบาลคงผ่านสมัยประชุมนี้ได้ เพราะเป็นสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติ ยังยื่นญัตติไม่ไว้วางใจไม่ได้ สภาจะล่มซ้ำซาก แต่สมัยประชุมหน้าจะเป็นห้วงเวลาที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องนี้ คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรแกนนำพรรคเพื่อไทยชี้ว่าวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 จะเปิดสมัยประชุมสภา ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดว่า เมื่อยื่นญัตติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยุบสภาไม่ได้ ต้องอภิปรายและลงมติเสร็จสิ้นก่อนถึงจะยุบสภาได้ ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จะเจอเหตุการณ์เหมือนเดือนกันยายน 2564 ที่เกือบเอาตัวไม่รอด ถ้าไปไม่รอด พลเอกประยุทธ์ต้องยุบสภาก่อน 22 พฤษภาคม 2565 เพราะรัฐบาลมีเสียงเกินครึ่งอยู่ 4 เสียง พรรคเล็กประมาณ 30 เสียง ถ้าโดนเบี้ยวพลเอกประยุทธ์ต้องน็อกกลางสภา เพราะยุบสภาไม่ได้ ต้องออกอย่างเดียว เพราะได้เสียงไม่ไว้วางใจมากกว่ากึ่งหนึ่ง ถือเป็นห้วงเวลาที่ยุ่งยากของเรือแปะ รัฐบาลอาจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องตามครรลองของประชาธิปไตย สถานการณ์จะยิ่งเลวร้าย รัฐบาลควรประเมินสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา ไม่เข้าข้างตัวเองมากเกินไป เพื่อพิจารณาว่าขณะนี้ประชาชนต้องการอะไร ต้องการความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ พร้อม เลือกตั้งหรือไม่ แล้วดำเนินการไปตามความคิดเห็นของประชาชนซึ่งจะเป็นทางออกที่ถูกต้องและสันติ ยุติเงื่อนไขความขัดแย้ง และเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ความคืบหน้าล่าสุด ไทยคะแนนลด อันดับตก ปปช.เผย ดัชนีรับรู้การทุจริตประจำปี 2564 รั้งที่ 6 อาเซียน เวลาประมาณ 12:01 น.ตามเวลาประเทศไทย องค์กรเพื่อความโปร่งใสในนานาชาติ เผยแพร่ผลการสำรวจดัชนีการรับรู้การทุจริต ประจำปี 2564 โดยจากจำนวนประเทศ 180 ประเทศทั่วโลก โดยประเทศไทยนั้นได้ 35 คะแนน จัดอยู่ในอันดับที่ 110 ของโลก ลดจากปีก่อนที่ได้รับคะแนน 36 คะแนน และเป็นอันดับ 104 ของโลก สถิติคะแนน CPI ของประเทศไทยประจำปี 2564 หากเทียบกับประเทศอื่นๆ ในอาเซียนพบว่าไทยอยู่อันดับที่ 6 จากทั้งหมด 11 ประเทศ โดยประเทศที่ได้รับอันดับ 1 คือสิงคโปร์ 85 คะแนน ถัดมาเป็นมาเลเซีย 48 คะแนน ติมอร์เลสเต 41 คะแนน เวียดนาม 39 อินโดนีเซีย 38 และไทย 35 ลำดับถัดจากนั้นคือฟิลิปปินส์ 33 ลาว 30 เมียนมา 28 กัมพูชา 23 ส่วนบรูไนมิได้มีการระบุข้อมูลคะแนนของปี 2564 สำหรับแหล่งข้อมูลคะแนนของ CPI ปี 2564 ที่ใช้ในการประเมินมีทั้งสิ้น 9 แหล่งข้อมูลจากคะแนนเต็ม 100 คะแนนพบว่า 1 IMD World หรือคะแนนในส่วนของการติดสินบนการทุจริตมีอยู่หรือไม่ และมากน้อยเพียงใด อยู่ที่ 39 คะแนน ลดลง 2 คะแนน เมื่อเทียบกับปี 2563 ที่ได้ 41 คะแนน 2 BF วงเล็บ IT หรือการปราบปรามการทุจริต และบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดที่มีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ได้ 37 คะแนน เท่ากับ 2563 3 EIU หรือความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการใช้จ่ายงบประมาณจากทางภาครัฐได้ 37 คะแนน เท่ากับปี 2563 4 GI หรือการดำเนินทางธุรกิจ ต้องเกี่ยวข้องกับการทุจริตมากน้อยเพียงใดได้ 35 คะแนน เท่ากับปี 2563 5 PERC หรือระดับการรับรู้ว่าการทุจริตเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสถาบันทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองมากน้อยเพียงใดได้ 36 คะแนน ลดลง 2 คะแนน เมื่อเทียบกับปี 2563 ที่ได้ 38 คะแนน 6. PRS หรือ การมีอำนาจ หรือตำแหน่งทางการเมือง มีการทุจริตโดยใช้ระบบอุปถัมภ์และระบบเครือญาติ และภาคการเมืองกับภาคธุรกิจ มีความสัมพันธ์กันมากน้อยเพียงใดได้ 32 คะแนน เท่ากับเมื่อปี 2563 7. WEF หรือภาคธุรกิจ ต้องจ่ายเงินสินบนในกระบวนการต่างๆ มากน้อยเพียงใดได้ 42 คะแนน ลดลง 1 คะแนน เมื่อเทียบกับปี 2563 ที่ได้ 43 คะแนน 8. WJP หรือเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรม การใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางมิชอบมากน้อยเพียงใดได้ 35 คะแนน ลดลงมากที่สุดถึง 3 คะแนน หากเทียบกับปี 2563 ที่ได้ 38 9. VDEM หรือการทุจริตในภาครัฐ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และตุลาการ เกี่ยวกับสินบน การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคล กับส่วนรวมมากน้อยเพียงใด ไทยได้คะแนนเพิ่มขึ้น 6 คะแนน โดยได้คะแนน 26 คะแนน หากเทียบกับปี 2563 ได้เพียง 20 คะแนน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง หนทางเลือกที่ถูกกดดัน ปิดทับหนทางของประยุทธ์จันทร์โอชา พลันที่ข้อเรียกร้องหนึ่งในการปรับครม.อันมาจากกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พุ่งตรงไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็กระทุ้งเข้ากล่องดวงใจของพรรคชาติไทยพัฒนา กล่าวสำหรับนายวราวุธ ศิลปอาชา อาจเผชิญกับข้อเสนอนี้ด้วยความสุขุม เปี่ยมด้วยคัมภีรภาพ ด้วยความเยือกเย็น กระนั้นก็อดไม่ได้ที่สถานการณ์อัน นายบรรหารศิลปอาชาเคยประสบเมื่อเดือนกันยายน 2539 ซึ่งเป็นตะกอนนอนอยู่ในก้นแห่งความทรงจำ จะหวนกลับมาอีกหน เนื่องจากสถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังประสบในเดือนมกราคม 2565 ละไม้ เหมือนอย่างที่ นายบรรหารศิลปอาชาเคยประสบพบเมื่อเดือนกันยายน 2539 นั่นก็คือ มิได้เป็นศึกจากภายนอก หากแต่เป็นการรุกกระหน่ำเข้ามาจากภายใน เป็นการกดดันและบีบบังคับจากพวกเดียวกัน ขณะที่นายบรรหารศิลปอาชาถูกกดดันจากนายเสนาะเทียนทอง เลขาธิการพรรค พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถูกกดดันจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรค บทเพลงอย่ายอมแพ้ อันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อง คลออยู่ระหว่างเปิดเทป ดังกึกก้องในห้องประชุมณทำเนียบรัฐบาลบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกอันเด่นชัด เป็นความรู้สึกเดียวกันกับนายบรรหารศิลปอาชา เป็นความรู้สึกซึ่งมากด้วยความหงุดหงิด กวนใจ ความสงสัยมีอยู่ประการเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ แรงบีบอันมาจากพรรคพลังประชารัฐ อันมาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มีเป้าประสงค์อย่างไร ต้องการเพียงตำแหน่ง หรือว่าต้องการให้เกิดผลสะเทือนมากยิ่งกว่านั้น ย่อมเป็นคำถามเดียวกันกับของนายบรรหารศิลปอาชา หากมองไปยังสถานการณ์ในเดือนกันยายน 2539 นายบรรหารศิลปอาชาเลือกที่จะยุบสภาแทนที่จะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามความต้องการของอีกฝ่าย ถือได้ว่าเป็นปฏิบัติการโต้กลับและสั่งสอน คำถามก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเลือกหนทางสายใดไม่ว่าการปรับครม.ไม่ว่าการยุบสภา โดยรู้ทั้งรู้ว่านี่ไม่ได้เป็นทางเลือกที่ตนต้องการ